รพ ดิฉันจิราพร สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต5พรรคเพื่อไทย ดิฉันกราบเรียนว่าหลังจากที่ได้ศึกษาพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพิ่มเติมพุทธศักราช 2564 วงเงิน 5 แสนล้านบาทฉบับนี้แล้ว ดิฉันกราบเรียนว่าเช่นกันกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยทุกท่านค่ะดิฉันไม่สามารถปล่อยให้พรก.ฉบับนี้ผ่านสภาไปได้อย่างแน่นอน เพราะประการแรก การตราพระราชกำหนดฉบับนี้คณะรัฐมนตรีอ้างความจำเป็นเร่งด่วนตามมาตรา 172 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ซึ่งสามารถจะกระทำได้ในกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนอันมิอาจจะหลีกเลี่ยงได้ ขีดเส้นใต้คำว่าในกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้ คำนี้ค่ะแสดงว่าต้องจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องใช้เงินจนไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีแบบปกติได้ทัน แต่ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันกราบเรียนว่าถ้ามาดูที่มาที่ไปของพระราชกำหนดฉบับนี้รวมถึงแนวทางการใช้เงินจะพบว่าแท้จริงแล้วค่ะรัฐบาลสามารถหลีกเลี่ยงการออกเป็นพระราชกำหนดและสามารถดำเนินการในรูปแบบพระราชบัญญัติได้แต่เลือกที่จะไม่ทำ กลับอ้างความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบและจงใจจะใช้ประชาชนเป็นตัวประกันเพื่อบังคับให้สภาต้องผ่านพระราชกำหนดฉบับนี้โดยเร็ว ถ้าเราจำกันได้ค่ะในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ที่เพิ่งผ่านการพิจารณาของสภาวาระที่ 1 เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมามีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่ารัฐบาลหั่นงบกระทรวงสาธารณสุขลงซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ของประเทศที่กำลังเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 แล้วก็มีข้อสังเกตว่าไม่มีการตั้งงบเพื่อแก้ปัญหาโควิด -19 เอาไว้ในงบกลางเหมือนงบประมาณของปี 2564 ที่ผ่านมาซึ่งตั้งไว้จำนวนสูงถึง 40,000 ล้านบาท ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ชี้แจงกับสภาในการประชุมครั้งนั้นว่างบด้านสาธารณสุขและงบแก้ปัญหาโควิด -19 จะมาใช้เพิ่มเติมจากพระราชกำหนดกู้เงินจำนวน 5 แสนล้านบาทฉบับนี้ ซึ่งก็ปรากฏว่าถ้าดูในพระราชกำหนดฉบับนี้ก็จะมีการตั้งงบประมาณด้านสาธารณสุขเอาไว้จำนวน 30,000 ล้านบาท ท่านประธานที่เคารพคะนี่จึงเท่ากับว่าแท้จริงแล้วค่ะรัฐบาลมีการวางแผนเพื่อกู้เงิน 5 แสนล้านบาทตั้งแต่แรกพร้อมๆกับการเริ่มจัดทำพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ซึ่งมีการจัดทำตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ใช่หรือไม่ จึงจงใจไม่จัดสรรงบประมาณด้านสาธารณสุขและการจัดการโควิด -19 ไว้ในพรบงบประมาณปกติให้เพียงพอแต่เก็บเอาไว้เพื่อมากู้นอกระบบในรูปแบบของพรก.แทนซึ่งจะยากต่อการตรวจสอบมากขึ้น ดังนั้นค่ะการที่รัฐบาลอ้างว่าเป็นการกู้เพราะจำเป็นเร่งด่วนจนไม่สามารถรองบประมาณปกติได้จึงอาจฟังไม่ขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นค่ะในการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 เมื่อวันจันทร์ที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะค่ะได้ชี้แจงต่อที่ประชุมว่า ในปีงบประมาณ 2564 ซึ่งจะสิ้นสุดในเดือนกันยายนที่จะถึงปีนี้นะคะ รัฐบาลค่ะมีการวางแผนจะกู้เงินเพียง 100,000 ล้านบาทจากก้อนพรก.เงินกู้ทั้งหมด 500,000 ล้านบาท และที่เหลือก็จะมีการทยอยกู้ แบบนี้ค่ะจึงเท่ากับว่าแท้จริงแล้วเงินที่เหลืออีกจำนวน 400,000 ล้านบาท ไม่ได้จำเป็นเร่งด่วนขนาดที่จะรอใช้ในพรบงบประมาณปกติไม่ได้เพราะกว่าจะได้ใช้จริงๆก็ต้องรอขึ้นปีงบประมาณใหม่แบบที่สบน.ได้บอกคำถามคือแล้วทำไมต้องมาขอกู้ 500,000 ล้านบาททั้งที่มีแผนจะใช้แบบเร่งด่วนภายในปีงบประมาณ 64 เพียงแค่ 100,000 ล้านบาทเท่านั้น นี่คือข้อเท็จจริงนะคะที่ปรากฏในรายงานการประชุมของคณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณปี 65 ท่านประธานสามารถไปขอดูตรวจสอบรายละเอียดได้เลย ดิฉันเรียนว่าถ้ารัฐบาลจะแสดงความจริงใจในการใช้เงินที่เป็นภาษีของประชาชนเพื่อบริหารจัดการด้านวัคซีนและแก้ปัญหาโควิดจริงท่านสามารถใส่ไว้ในพรบงบประมาณปกติได้ตั้งแต่แรกแต่ท่านไม่ทำเพราะ อยากใช้เงินแบบหลีกเลี่ยงการตรวจสอบใช่หรือไม่ ท่านประธานที่เคารพคะก่อนหน้านี้มีการกู้เงินจำนวน1ล้านล้านบาทโดยกำหนดว่าจะใช้ในการเยียวยา 550,000 ล้านบาทและฟื้นฟูเศรษฐกิจ 400,000 ล้านบาทแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเงินส่วนใหญ่ถูกใช้ไปกับการเยียวยาซึ่งไม่ใช่ว่าเราไม่อยากให้พี่น้องประชาชนได้รับการเยียวยานะคะเราเข้าใจถึงความเดือดร้อนของประชาชนก็ถึงได้ยอมให้ท่านได้กู้เงินไปแก้ปัญหาก้อนนั้นแต่การที่รัฐบาลออกเพียงมาตรการเสริมไม่มีมาตรการหลักที่เหมาะสมมันไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจภาพรวมของประเทศดีขึ้นได้ นอกจากนี้ค่ะ ในจำนวนเงิน1ล้านล้านบาทที่เคยกู้ไปมีการใช้เงินในด้านสาธารณสุขจำนวน 40,000 ล้านบาท 45,000 ล้านบาทค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาปรากฏว่าวัคซีนซึ่งเป็นหัวใจในการสร้างความเชื่อมั่นด้านสาธารณสุขและฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศกลับไม่มีตัวเลือก มีตัวเลือกที่จำกัดมากค่ะมีความล่าช้าแล้วก็ไม่เพียงพอมีปัญหาในการดำเนินการมากมาย ท่านประธานที่เคารพคะในการกู้ครั้งแรกจำนวน1ล้านล้านบาท แทบไม่มีรายละเอียดโครงการต่างๆให้สภาพิจารณาค่ะทางสภาก็อนุโลมให้เพราะว่าเข้าใจได้ว่าเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นกระทันหันเป็นโรคระบาดที่เราไม่เคยพบเจอมาก่อนยากต่อการประเมินสถานการณ์เพื่อเตรียมโครงการต่างๆในการแก้ปัญหาแต่เราอย่าลืมค่ะว่าในการกู้เงินครั้งนี้รัฐบาลได้ผ่านประสบการณ์การระบาดมาแล้วถึง3ครั้งค่ะตั้งแต่การระบาดระลอกแรกในประเทศไทยจนถึงวันนี้ค่ะผ่านมากว่า1ปี4เดือนจนถึงตอนนี้ค่ะการออกพรก.กู้เงิน5แสนล้านบาทก็ยังไม่มีรายละเอียดโครงการที่ชัดเจนให้สภาได้พิจารณาเหมือนเดิมค่ะมีกระดาษแค่5แผ่นให้อ่าน ดิฉันถามว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้ช่วยให้ท่านเรียนรู้อะไรบ้างเลยนะคะ แล้วจะให้สภาไว้ใจให้ท่านไปใช้เงินจำนวนมหาศาลก้อน5แสนล้านบาทนี้เพิ่มอีกได้อย่างไร ท่านประธานที่เคารพค่ะ ความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากวิกฤตโควิด -19 เราเข้าใจได้ค่ะว่ารัฐบาลจำเป็นต้องกู้เงินเพื่อแก้ปัญหาความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นแต่ปัญหาก็คือว่าการใช้เงินจำนวนมากไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจจะฟื้นได้เสมอไป เพราะหัวใจสำคัญคือวิสัยทัศน์และประสิทธิภาพการใช้เงินของผู้นำประเทศตราบใดที่คนใช้เงินยังเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของประเทศที่ไม่เคยมีความรู้ความเข้าใจทางด้านเศรษฐกิจเลยแม้แต่น้อย เงินแต่ละก้อนที่ พลเอกประยุทธ์กู้มาค่ะแทนที่จะช่วยในการแก้ปัญหาอย่างตรงจุดช่วยฟื้นประเทศจากวิกฤตก็จะถูกใช้ไปกับโครงการแจกต่างๆอย่างไม่จบสิ้นเพิ่มหนี้ให้กับประเทศโดยที่ประชาชนผู้เป็นเจ้าของภาษีต้องมาแบกรับภาระหนี้ก้อนใหญ่แบบนี้แบบไม่มีอนาคต ซึ่งเมื่อหัวค่ำนะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ถามสภาว่ารู้จักคำว่าอนาคตไหม ดิฉันกราบเรียนว่าดิฉันรู้จักค่ะแต่ดิฉันไม่เห็นมัน ภายใต้การบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วเรายังจะกล้าปล่อยให้คนที่บริหารประเทศล้มเหลวมาตลอด7ปีแล้วก็ยังพิสูจน์ความด้อยประสิทธิภาพของตัวเองมาแล้วในการบริหารจัดการเงินกู้มหาศาลจำนวน1ล้านล้านบาททำให้เกิดวิกฤตซ้อนวิกฤต เราจะให้ผู้นำที่ไร้ความรู้ความสามารถอย่างร้ายแรงคนนี้ได้มีโอกาสใช้เงินก้อน5แสนล้านบาทเพิ่มอีกหรือคะ ดังนั้นค่ะขอให้รัฐบาลหยุดอ้าง ความจำเป็นเร่งด่วน หยุดเอาประชาชนเป็นตัวประกันเอาความเดือดร้อนเอาความเป็นความตายของประชาชนเป็นข้ออ้างเพื่อให้รัฐบาลสามารถออกพรก.เงินกู้แบบมัดมือชกสภาให้ต้องผ่านพรก.ฉบับนี้เพื่อให้รัฐบาลได้ใช้เงินอย่างมือเติบไปกับโครงการแจกต่างๆเพื่อประโยชน์ทางการเมืองสร้างฐานเสียงให้กับตัวเองแบบหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ ออกพรก.เงินกู้จำนวน 5 แสนล้านบาทโดยเอาผลประโยชน์ของพรรคพวกตัวเองเป็นที่ตั้งโดยไม่ได้คำนึงถึงความยากลำบากที่แท้จริงของประชาชนเหมือนที่ผ่านมาและยังเป็นการโยนหนี้ก้อนโตนี้ให้กับคนทั้งประเทศต้องมาแบกรับภาระแทน แบบนี้ดิฉันไม่สามารถให้พรก.ฉบับนี้ผ่านได้ค่ะขอบคุณค่ะ